สวัสดีครับนะปลาแดก Fishing อีกแล้วครับ ฝนตกอีกแล้ว <laughs> ผมอุตส่าห์ตั้งหน้าตั้งตาออกมาอย่างดีนะ อุตส่าห์รีบออกมาอย่างดี เลิกงานกลับมา ดูนะ บรรยากาศ แดดฝั่งนู้นแต่ตรงที่ผมจะมาตกเนี่ยผมตั้งใจไว้ว่าจะมาตกเนี่ย แต่ฝนดันมาตก ดูหมายนะเดี๋ยวผมจะให้ดูหมายนะ สวยไหมนะ มันน่ามีตัวนะตัวนี้ มันต้องมีแหละ ผมว่าไซส์ใหญ่ต้องมีแหละปลาช่อนนะ วันนี้จะจัดงานปลาช่อนอย่างเดียวครับวันนี้ โอเคครับนะกันลุยกันเลยเดี๋ยวมืดก่อนเดี๋ยวกล้องมองไม่เห็น โอเคนะครับ โอ้ อย่างนี้มันก็ไม่กัดแล้วมันไม่รู้แล้วว่าไหนเหยื่อในน้ำฝนน่ะ โอ้โห โอ้โหเวรกรรม นี่แหละนะ อุตส่าห์ตั้งหน้าตั้งตานะ รอเลิกงานแล้วจะเข้ามา หมาย พอเข้ามาเสร็จปุ๊บตกเลยครับผม โอ้ เปียกอีกแล้วครับนาย ถ้าหลังมันตกถ้ามันหยุดตกมันน่าจะกัดนะผมว่านะ โอ้จบแล้วนะ จบจริงๆกลับบ้าน จบแล้ว มันจบแล้วนะ โอ้ย แต้มเดียวก็ไม่ได้ ว้าย ดูนะดูฝน เอาละ ตอนแรกนึกว่าจะไม่เปียกนะเดี๋ยวเดี๋ยวเช็ดกล้องก่อน ตอนแรกนึกว่าจะไม่เปียกนะแต่ตอนนี้คงไม่ไหวแล้วเปียกแน่ ตกแรงมากดู ดู <laughs> โอเคนะ ใคร ไม่อยากจะฝากอะไรเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับปลาแดก Fishing ครับผม อุตส่าห์เปลี่ยนหมายใหม่มาแล้วเนี่ยโอเคนะกลับบ้านได้ฝนตกแล้ว ว้า เอ้ย